ความกว้างของห้องนี้นะคะ จะอยู่ที่สี่คูณสี่เมตรนะคะ ถ้าคุณลูกค้าทำห้องครัวนะคะ ก็คือ ในส่วนของตรงนี้นะคะ การการจัดวางเนี่ยของเราเนี่ยก็คือคุณลูกค้าสามารถทำเคาน์เตอร์ได้นะคะ เพราะของเราเนี่ยจะมีวางระบบท่อน้ำดีและท่อน้ำทิ้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ยังมีบานหน้าต่างนะคะเลื่อนสลับสองฝั่งนะคะ ช่วยให้ระบายอากาศในบ้านนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนส่วนตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าก็สามารถที่จะนำตู้โชว์ไม่ใช่ตู้โชว์ขอโทษทีค่ะ เป็นตู้ที่เก็บของเป็นชั้นชั้นลอยนะคะนำมาติดตั้งได้เลยนะคะ ก็คือตกแต่งตามไลฟ์สไตล์ของลูกค้าได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของปลั๊กปลั๊กไฟสวิตช์ไฟก็คือจะมีให้รอบเลยนะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะเออไม่ใช่ห้องน้ำ ถัดไปก็จะเป็นส่วนของอ่าด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีซักล้างให้ด้วย